โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ปุ้ยจะแบบมาแกะกล่อง ตัว LUNA สาม ตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้มาจาก เกาหลีนะ ก็คือจากที่โพสต์ไปในเฟซนะคะว่าไปเจอตัวนี้นะคะที่ห้างลอตเต้นะคะ ก็เขาจะมีเคาน์เตอร์ของเขาเลยอะแล้วก็มีคนแนะนำว่าเราควรจะซื้ออะไรใช้อะไร นะ ก็คือมันจริงๆมันจะมีสามสีรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่คุยกับคนขายแล้วอะก็คือ เอ่อพอดีพี่ปุ้ยน่าเป็นคนผิวผสมนะเขาก็เลยแนะนำให้เอารุ่นสีชมพูมา เพราะว่าตัวรุ่นสีชมพูเนี่ยนะคะมันจะมีตัวขัดหน้าตรงนี้นะคะที่จะเป็นสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะหรือว่า sensitive นะคะแล้วก็ถ้าสังเกตดูตรงหัวมุมตรงนี้นะคะจะมี เป็นที่ล้างในส่วนที่เป็นผิวมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผิวผสมนะเขาก็เลยแนะนำให้เราใช้แบบ normal หรือสีชมพูนะคะที่มันจะมี ตัว ขัดหน้าแบบแบบ sensitive กับแบบตัวที่เป็นผิวมัน นะคะทีนี้ตัวกล่องเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ข้างๆกล่องก็จะมีพวก คำอธิบายนะว่าอะไรยังไงมั่งนะคะ ก็จะได้มาแค่นี้เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรายังไงเรามาเปิดดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูก่อนนะคะ ว่าเขาให้อะไรมามั่งในนี้นะคะแกะออกมาก็จะได้เป็นมีเครื่องนะคะอยู่หนึ่งตัวนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นใช้ทำความสะอาดผิวหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นที่นวดหน้านะคะรุ่นสามอันนี้ก็จะแบบมีปุ่มตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวชาร์จ นะคะแล้วก็ส่วนฐานด้านล่างนี่คือมันจะเป็นไฟนะคะแบบเวลาที่เราชาร์จถ้ามันยังไม่เต็มมันก็จะแบบแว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 บนะแล้วก็ถ้ามันเต็มแล้วก็จะเป็นสีฟ้าสีเดียวนะคะก็คือมีเครื่องนะคะหนึ่งอันนะแล้วก็ ในส่วนของข้างในกล่องนะคะเขาก็จะมีของมาให้ นะ ก็จะมี นะคะอันนี้ นี่ นะก็จะมีถุงตามสีของเขาแหละนะคะอันนี้ก็คือแบบเอาไว้ใส่เวลาเราจะเดินทางไปไหนเราก็ใส่ ตัวอุปกรณ์ของเราไปได้นะแล้วข้างในก็จะมีพวกคำแนะนำ มีเซรั่มมาให้ด้วยหนึ่งอันนะ แล้วก็ มีโอเคมีคำแนะนำนะคะว่าครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะต้องติดตั้ง Application ก่อน นะคะคือตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถ config นะคะระดับความแรงของมันเนี่ยโดยการ ลงติดตั้ง Application บนเครื่องมือถือของเราแล้วมันจะติด connect กันด้วยบลูทูธนะแล้วก็เราจะสามารถ config ว่าเราจะเอาความแรงแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยได้ที่ Application ทำครั้งเดียวนะคะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยแล้วก็ไม่ต้องทำอีกนะมันก็จะจำไว้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นง่ายๆนะคะว่า จะต้องล้างหน้ายังไงอะไรยังไงบ้างนะก็คืออันนี้ก็ ล้างหน้าปกติแหละ ตึ๊ดๆนะแล้วก็อีกขั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าเราใช้เครื่องนี้ในการทำความสะอาดหน้าของเราเพิ่มเติมเพิ่มเติมจากการล้างหน้าปกติ นะคะ ก็เดี๋ยวเราโหลดแอปให้ดูนะคะ อีกทีหนึ่งแล้วก็ มี อะไรอีกนะ อ่ะมีสายชาร์จ นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือสายชาร์จเป็น ยู เอส บี นะคะ ก็สะดวกดีเนาะ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จกับข้างหลังของเขา นะคะ แล้วก็มีอันนี้มีอะไร เป็น คู่มือแหละนะคะ ซึ่งโอเค เราจะอ่านกันอย่างรวดเร็ว โดยปกติเราก็อ่านกันอย่างรวดเร็วอยู่แล้วเนาะ โอเค เราข้ามขั้นตอนไปเลยเป็นติดตั้ง Application กันบนมือถือเลยดีกว่าเนาะ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะติดตั้งแอป โอเค แล้วเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค หลังจากที่เราโหลด Application ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ไอคอน อันนี้ปรากฏอยู่บนมือถือของเรา ทีนี้ก็คลิกเข้าไปดู ก็ จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะ โดยที่ถ้าใครเนี่ยมี Account อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใส่อีเมลกับ Password ได้เลย แต่ว่าในกรณีที่เรายังไม่เคยมี Account มาก่อน ก็ให้ create account ตรงนี้ ซึ่งในการ create account นะคะ ก็จะมีให้ใส่อีเมลนะคะ แล้วก็พวกชื่อนามสกุล password ต่างๆ เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด create account ได้เลย พอดีอันนี้พี่ปุ้ยเขียนไว้แล้วนะคะ ก็ขอขอกลับไปที่ หน้ารายละเอียดเพื่อ ล็อกอินอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค กรอก user password เรียบร้อยแล้ว กด login ก็แอปจะขึ้นมาถามให้เราว่าขอใช้บลูทูธนะ แล้วก็ ขอ send noti นะ ก็อนุญาตไป ทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าของใครที่ยังไม่เคยมีการ connect ไอ อุปกรณ์มาก่อนเลยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้จะยังไม่ขึ้น แต่พอดีว่าของพี่ปุ้ยเนี่ย connect ไว้ก่อนแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายการของ device ก็จะขึ้นตัว LUNA สาม ขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีก็ให้กดที่ปุ่ม add device นะ แล้วก็เลือกรุ่นอุปกรณ์ ก็อันนี้เป็น LUNA สาม เลือกไป พอเราเลือกอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าให้เรากดปุ่มด้านหลังนะคะ แล้วก็กดค้างเอาไว้ เพื่อที่จะให้อุปกรณ์เนี่ย connect กับตัวแอป นะโดยโดยที่เราก็จะต้องเปิดบลูทูธไว้ด้วย ก็คือให้กดด้านหลังตรงนี้ ทีนี้เนี่ยพอมัน connect กันแล้วเนี่ย สังเกตดูไฟจะติด ไฟด้านท้ายของตัว device เนี่ยมันจะติดขึ้นมา อย่างเงี้ยแปลว่ามัน connect กันเรียบร้อยแล้ว นะคะ อันนี้ก็ลองทำกันดูนะ จากนั้นนะคะ พอเรา connect ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะขึ้นเป็นรายการ นี่ มันก็จะเริ่มทำงาน เริ่มแล้ว นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการหยุดการทำงาน กดค้าง เรียบร้อย เท่านี้เอง ง่ายๆนะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา config ค่าไว้เนี่ยคือเราทำครั้งเดียวตอนเริ่มต้นเนาะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็ใช้ได้ตามปกติ นะคะ ก็อันนี้ก็วันนี้เราก็มาแกะกล่องให้ดูนะ LUNA สามว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าต้องการจะเชื่อม Application ทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปใช้ดูก่อน อ้อแล้วก็ที่สำคัญเลยอีกเรื่องนึงก็คือว่าตัวนี้เนี่ยก่อนเริ่มใช้งานเนี่ยจะต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะคะ โดยระยะเวลาที่ชาร์จให้เต็มเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งเขาเคลมว่าการชาร์จหนึ่งชั่วโมงของเขาเนี่ยคือสามารถใช้งานได้นานถึงหกเดือน ซึ่งอันนี้พี่ปุ้ยก็ไม่รู้หรอก ก็คือเดี๋ยวลองมาใช้ดูก่อน แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีว่ามันเป็นยังไง นะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ